สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ พบกันในมื้อนี้ เป็นวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม ปี 2566 นะครับ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาซีเกมส์ซีเกมส์ครั้งที่32นะครับที่กัมพูชา ซึ่งข้อมูลนี้นะครับการชิงชัยเหรียญรางวัลเป็นข้อมูลของวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ของเมื่อวานนี้นะครับ สรุปล่าสุดนะครับในวันนี้อัปเดตเวลา 6 นาฬิกานะครับ อันดับที่1นะครับเวียดนาม ทำไปได้ทั้งหมดนะครับตอนนี้71เหรียญทอง68เหรียญเงิน80เหรียญทองแดงนะครับ รวมทั้งหมดนะครับเป็น219เหรียญแล้วนะครับ อันดับที่2นะครับทีมชาติไทยมี60เหรียญทอง43เหรียญเงิน68เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ171เหรียญ อันดับที่3เจ้าภาพกัมพูชานะครับมี58เหรียญทอง47เหรียญเงิน63เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ168เหรียญ อันดับที่4อินโดนีเซีย มี50เหรียญทอง43เหรียญเงิน61เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ154เหรียญอันดับที่5สิงคโปร์มี38เหรียญทอง32เหรียญเงิน38เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ108เหรียญ อันดับที่6ฟิลิปปินส์มี31เหรียญทอง56เหรียญเงิน73เหรียญทองแดงรวมทั้งหมด160เหรียญอันดับที่7มาเลเซียมี28เหรียญทอง35เหรียญเงิน61เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด124เหรียญอันดับที่8เมียนมา ทำไปได้15เหรียญทอง14เหรียญเงิน43เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น72เหรียญอันดับที่9สปป.ลาวทำไปได้6เหรียญทอง14เหรียญเงิน43เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น63เหรียญอันดับที่10บรูไนมี2เหรียญทอง1เหรียญเงิน5เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดเป็น8เหรียญ และสุดท้ายอันดับที่11นะครับติมอร์เลสเตมี2เหรียญทองแดง ซึ่งถึงตอนนี้นะครับการชิงชัยเหรียญรางวัลการชิงชัยเหรียญทองนะครับตอนนี้เหรียญทองชิงชัยไปทั้งหมดแล้ว359เหรียญเหรียญเงิน353เหรียญเหรียญทองแดง537เหรียญ รวมทั้งหมดตอนนี้นะครับ 1,249 เหรียญ นี่ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลกีฬาซีเกมนะครับ เป็นข้อมูลของเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ซึ่งในมื้อนี้นะครับก็ยังมีการแข่งขันกีฬาซีเกมการชิงชัยเหรียญรางวัล สุดท้ายเราจะเป็นชาติใดนะครับขึ้นนำเป็นเจ้าเหรียญทองในมื้อนี้ก็รอติดตามชมและเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาที่ไปแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยของเรา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วพบกันใหม่ครับในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ